สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่2ทุกคนนะคะวันนี้มาเจอกับครูเจนอีกแล้วนะคะในรายวิชาภาษาไทยวันนี้นะคะครูจะมาสอนเรื่องคำควบกล้ำนะคะแต่ก่อนอื่นนั้นเดี๋ยวเราต้องไปดูจุดประสงค์ของการเรียนรู้กันก่อนนะคะจุดประสงค์ของการเรียนรู้ข้อที่1น,นักเรียนบอกลักษณะของคำควบกล้ำได้ข้อที่ 2. นักเรียนอ่านและเขียนคำที่มีแพร่ชนะควบกล้ำได้ ข้อที่3เห็นความสําคัญของการอ่านออกเสียงคํำควบกล้มและนําไปใช้ได้อย่างถูกต้องค่ะอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะคํำควบกล้มก็คือคําที่มีแพนชนะต้น2ตัวประสมสระเดียวกันนะคะซึ่งแบ่งเป็น2ชนิดซึ่งได้แก่คําควบกล้าแท้และคํำควบกล้าไม่แท้นั่นเองแต่ว่าเรามาดูคําควบกล้าแท้กันก่อนนะคะสําหรับคําควบกล้มแท้ก็คือ คำที่มีอักษรตัวหน้าเป็นกอไก่ขอไข่คอควายต่อเต่าปอปลาผอพึ่งพอพานพยัญชนะตัวหลังเป็นรอเรือรอลิงและวอวแหวนเรียกว่าอักษรควบกล้ำแท้นะคะอย่าลืมนะคะพยัญชนะควบกล้ำจะมีทั้งหมด3ตัวนั่นก็คือ1รอเรือ2ลรอลิงและก็3วอว,วน เดี๋ยวเรามาดูคําที่มีตัวอย่างคําที่มีรอเรือควบกล้่งกันนะคะยกตัวอย่างเช่นคําที่มีกไก่ควบด้วยรอเรือยกตัวอย่างเช่นคําว่ากราบเราจะสะกดไปพร้อมๆกันนะคะกรรอบกราบกรรออบกรอบกรรออกกรอบ เวลาเราอ่านออกเสียงนะคะให้เราอ่านออกเสียงควบไปเลยเหมือนเมื่อกี้ที่ครูอ่านให้ฟังนะักเรียนสังเกตไหคะว่าครูไม่ได้อ่านว่ากราบแต่ครูอ่านว่ากราบนะคะเพราะว่าคําควบกลันจะต้องอ่านควบไปพร้อมๆกันโดยใช้สระเดียวกันนะคะต่อไปคําที่มีขอไข่ควบด้วยรอเรืออย่างเช่นคําว่าครุขระครึม ครัวคำที่มีคอควายควบด้วยรอเรือยกตัวอย่างเช่นคำว่าคอรออัวครัวคอรออูครูคอรอไอใครนะคะต่อไปเรามาดูคำที่มีตาเต่าควบด้วยรอเรือกันบ้างนะคะยกตัวอย่างเช่นคำว่าตรองตรีรานะคะ เวลาเราอ่านก็ตอรองอตรองตอรออีตรีตอรออาตรานะคะต่อไปคําว่าอ่ะขอโทษนะคะต่อไปคําที่มีปอปลาควบด้วยรอเรือยกตัวอย่างเช่นคําว่าโปรดเปรี้ยวปราดต่อไปคําที่มีพอพานควบด้วยรอเรือยกตัวอย่างเช่นคําว่าพระพร้อมพริม้ม ต่อไปเรามาดูตัวอย่างคำที่มีลออิงเป็นตัวควบนะคะก็ไก่ควบด้วยลออิงเช่นคำว่ากอลออมอกรมกอลออวงอกรวงอ่านักเรียนสังเกตคำนี้นะคะนักเรียนสังเกตคำว่ากรวงนะคะให้นักเรียนสังเกตคำว่ากรวงจะมีวรวนอยู่ในนี้นะคะ วอเวนนะคะที่ครูกำลังชี้อยู่บนหน้าจอนี้นะคะเป็นเป็นอ่าสระนะคะไม่ได้เป็นอักษรควบเพราะว่าคำว่ากรวงเนี่ยผสมด้วยสระอัวนะคะวอเวนนั่นก็คือสระสระอวนั่นเองเพราะว่าสระอัวถ้าเกิดว่ามีตัวสะกดก็จะลดรูปไม้หนากาศลงมาเหลือเฉพาะวอวนนะคะเพราะฉะนั้น แต่ว่าจะไม่ว่าวาแวนหน้าที่นี้นะคะไม่ได้ทําหน้าที่เป็นออ,อักษรพัวกล้ำแต่มีหน้าที่เป็นสระนั่นเองค่ะต่อไปคาต่อไปกรอกกรัวต่อไปคําที่มีขอไข่ควบด้วยลอลิงนะคะคำที่มีขอไข่ควบด้วยลอลิงยกตัวอย่างเช่นคํา,าว่าเคาาราดรครั้งครุย ต่อไปคำที่มีคอควายควบลอลิงยกตัวอย่างเช่นครองครองแคล่วต่อไปคำที่มีปอปลาควบด้วยลอลิงอย่างเช่นคำว่าแปลงปลาปลายต่อไปคำที่มีผอพึ่งควบด้วยลอลิงยกตัวอย่างเช่นหรือแผลงผีพร ต่อไปนะคะคำที่มีพอพานควบวด้วยลอริงเนตัวอย่างเช่นคำว่าพลิกพลอยพลาดนะคะต่อไปเรามาดูตัวอย่างคำที่มีวอลเวนเป็นพยัญชนะควบกลังกันบ้างนะคะอย่างเช่นคำว่าอ่ามาดูคำที่มีกอไกควบด้วยวอเวนกันก่อนนะคะอย่างเช่นคำว่ากว่ากวางกวาด ไวยต่อไปคำที่มีที่มีขอไข่ควบววด้วยวอลเวนยกตัวอย่างเช่นคำว่าขวัญขวาขวานขวางแขวนนะคะต่อไปคำทที่มีคอควายควบด้วยวอลเวนยกตัวยอย่างเช่นคำว่าควันสังเกตน,นะคะคอวออะนควัน ไม่ใช่ฟันนะคะถ้าฟันก็คือฟันที่อยู่ในปากแต่ในหน้าที่นี้คอวอะเนอควันเนี่ยอย่างเช่นอนะ่าพวกควันไฟอะไรพวกนี้นะคะต่อไปคำว่าควายคว้าความนักเรียนสังเกตนะคะเวลาเราอ่านเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคำควบกล้ำหรือไม่ควบกล้ำก็ตามเราจะต้องอ่านเรียงลำดับจากพยัญชนะต้น นะคะลำดับที่1จะต้องเป็นแพชนชนะต้นลำดับที่สองจะต้องเป็นสระลำดับที่3ก็คือตัวสะกดลำดับที่4ี่ก็คือวรรณยุกต์นะคะในกรณีที่มีวรรณยุกต์ให้อ่านวรรณยุกต์ในลำดับสุดท้ายแต่ถ้าไม่มีวรรณยุกต์ก็ไม่ต้องอ่านนะคะเป็นแบบนี้เรื่อยๆทีนี้เดี๋ยวให้นักเรียนมาสังเกตคําว่าขวัญน,นะคะคาว่าขวัญที่ครูกําลังชี้อยู่หน้าจอนะคะ อ่าเวลาครูสะกดครูครูคจะสะกดว่าขอวอนอขวัญน,นักเรียนอาจจะสงสัยว่าทําไมครูอ่านผิดไหมเพราะว่ายาผู้หญิงเนี่ยทาไมครูถึงอ่านออกเสียงนอให้นักเรียนทราบไว้นะคะว่าถ้าเกิดว่ายาผู้หญิงอยู่ในลักษณะของตัวสะกดเนี่ย เราต้องออกเป็นเสียงนอเพราะว่ายอผู้หญิงเป็นตัวสะกดที่อยู่ในมาตราแม่กลเวลาอ่านออกเสียงต้องออกเสียงนอนะคะถ้าเกิดถ้าเป็นตัวสะกดาต่อไปเรามาดูคำควบกําแม่แท้กันบ้างนะคะนักเรียนคำควบกําแม่แท้ก็คือคำที่มีแพนชนะตต้นสองตัวเหมือนกันร่วมสระเดียวกันเหมือนกัน แต่เวลาออกเสียงนะคะเวลาเราอ่านออกเสียงให้เราอ่านออกเสียงเฉพาะเพลงชนะตัวหน้าเพียงตัวเดียวเท่านั้นนะคะเมื่อกี้อักษรคำควบแท้เนี่ยคำควบแท้เวลาเราอ่านออกเสียงเราจะต้องอ่านควบไปพร้อมๆกันแต่อักษรควบไม่แท้หรือว่าคำควบไม่แท้เนี่ยเวลาเราอ่านออกเสียงให้เราอ่านเฉพาะเพลงชนะเสียงเพลงชนะที่อยู่ตัวหน้าเพียงตัวเดียวเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะคะอ่าคำที่มีทอทหารควบดควบควบด้วยรอเรือนะคะคำเหล่านี้ให้นักเรียนรู้ไว้เลยว่าเป็นคําควบไม่แท้นะคะเวลาอ่านอ,ออกเสียงเนี่ยไม่ต้องอ่านพยพญชนะต้นตัวที่สองนะคะหรือว่าไม่ต้องอ่านตัวอักษรควบนั่นเองยกตัวอย่างนะคะทอทหารควบรอเรือเนี่ย เวลาเราอ่านออกเสียงให้อ่านออกเสียงเป็นเสียงซอโซนะคะหรือว่าเสียงซอนั่นเองนะคะยกตัวอย่างเช่นคําว่าทรงเราไม่ต้องอ่านตรงเราไม่ต้องใส่รอเรือเป็นตัวควบไปนะคะเวลาเขียนเราใส่แต่ว่าเวลาเราอ่านเราไม่ต้องใส่รอเรือนะคะเสียงทรรอให้เราอ่านออกเป็นเสียงซอได้เลยยกตัวอย่างเช่นคาว่าทรงให้อ่านว่าซอองทรงไปได้เลยทราบ ซออาบอทาบซุดซออุดอสุดโซมซอโอมอโซมนะคะแบบนี้ได้เลยไม่ต้องอ่านว่าทอรอให้อ่านว่าให้อ่านจากทอรอเนี่ยเป็นเสียงซอได้เลยนะคะนักเรียนต่อไปอักษรควบไม่แท้หรือว่าพยัชนะควบไม่แท้ประเภทที่สองก็คือพวกที่มีจอจานซอโซอ สอสาราสอเสือแล้วก็ควบด้วยรอเรือพวกนี้ก็เหมือนกันเวลาสมมตินักเรียนเจอคําเหล่านี้นักเรียนไม่ต้องอ่านออกเสียงรอเรือให้อ่านเฉพาะพันชนะต้นตัวหน้านะคะต,ตัวตัวแรกอะคะ่ะแล้วก็ผสมด้วยสระแล้วก็ตัวสะกดได้เลยนะคะยกตัวยอย่างเช่นคําที่มีจอจานจอจานแล้วก็ควบด้วยรอเรือยกตัวยอย่างเช่นคําว่าจริง นักเรียนไม่ต้องอ่านว่าจริงแต่นักเรียนอ่านว่าจริงจออีงอจริงไปได้เลยนะคะไม่ต้องออกเสียงรอเรือเวลาอ่านออกเสียงแต่เวลาเขียนอย่าลืมนะคะต้องเขียนด้วยต่อไปอคงที่มีซอร์โซควบด้วยรอเรือคือคําว่าไซเวลาเราอ่านก็ให้เราอ่านว่าไซไปได้เลยนะคะซอยไซไซไม่เท่าไซไปได้เลยต่อไปคําต่อไปคือคําที่มี สอสาาควบด้วยรอเรือยกตัวอย่างเช่นคําว่าเศร้าเศร้าสอเอาเสาเสาไม่โทษเศร้าได้เลยนะคะเศรษฐีสอเอโดเซทอยทีไปได้เลยไม่ต้องใช้รอเรียนะคะอย่าลืมสอเสือควบด้วยรอเรือกันบ้างสอเสือควบด้วยรอเรือยกตัวอย่างเช่นคําว่าสร้างเสริมสงส์นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะครูจะมีตัวอย่างคำให้บนหน้าจอนี้นะคะแล้วก็นักเรียนดูว่าคำไหนเป็นคำควบกลัมคำไหนไม่ใช่คำควบกรัาบ้างอย่าลืมนะคะคำควบกลัมจะมีแพนชนะต้นกี่ตัวเสมอคะจะมีแพนชนะต้นสองตัวเสมอโดยทั้งสองตัวจะใช้สระเดียวกันนะคะอดูตั้งแต่คำแรกนะคะเรามาดูกันเลยตั้งแต่คำว่ากราบ กร ah, ออาบอกราคำนี้มีแพัญชนะต้นกี่ตัวคำนี้มีแพัญชนะต้นสองตัวก็คือกอไก่ go, ai, และรอเรือใช้สระเดียวกันก็คือสระอ่ะนะคะสกดด้วยบอไม้กรออาบอกราคำว่ากราบจึงเป็นคำควบกรัมนะคะต่อไปคำต่อไปกวออาดอกวาด เหมือนกันเลยคือมีกอไก่ควบด้วยวอหวนแล้วก็ะสมสระเดียวกันก็คือสรรอาสะกดด้วยมาตราแม่กดนั่นก็คือดอเด็กก็วอาอาดกว่าจึงเป็นคําควบกล้านะคะแล้วก็เป็นคําควบกล้มแท้ด้วยนะคะทั้งคําว่ากราบและคำว่ากวาาเนี่ยเป็นคําควบกล้าแท้หมดเลยนะคะ ต่อไปคำต่อไปคำว่ามันดามันดาที่หมายถึงแม่ e ค่ะเรามาดูกันนะคะโมานอมนดาอาดามันดาอ่ะมีรอเรืออยู่ด้วยเห็นไหมคะที่ครูกำลังวงอยู่บนหน้าจอมีรอเรืออยู่ด้วยแต่รอเรือณนะที่นี้ไม่ได้เป็นคำควบกล้ำนะคะรอเรือณที่นี้เนี่ย ทำหน้าที่เป็นตัวสะกดซึ่งอยู่ในมาตราแม่กลนนะคะเพราะฉะนั้นคํานี้ไม่ใช่คําควบกลัํานะคานี้ไม่ใช่คําควบกลัําเพราะว่าถ้าเป็นคําควบกลั่มเนี่ยจะต้องมีแพนชนะควบเนี่ยสองตัวติดติดกันแล้วก็ผสมด้วยสระแต่คําว่ามารดามไม่ใช่นะคะต่อไปเรามาดูคําต่อไปกันเลยนะคะคาว่าพลัดพราก ดูนะคะดูทีละคำคำว่าพลัดก่อนพอรออดอพลัดอ่าฟังนะคะเวลาครูเอ่เวลาครูอ่านให้ฟังพอรออ่าพอออะพอออะเป็นชนะต้นสองตัวตามด้วยสระตามด้วยดอเด็กซึ่งอยู่ในแม่กดเป็นตัวสะกดแสดงว่าพอออะดอพลัดเนี่ยเป็นคำควบกลางพอพานควบด้วยรอ ลิงนะคะต่อไปดูคำว่าพรากคำว่าพรากพอรออากอพรากพอรอเห็นไหมคะเวลากรานพอรออากอพรากเดี๋ยวชนะต้นตัวที่หนึ่งคือพอพานตัวที่สองคือรอเรือผสมด้วยสระเดียวกันก็คือสระอาสะกดด้วยกอไก่ซึ่งอยู่ในมาตราไม่กบพรากจึงเป็นคำว่า ขอโทษนะคะพรากจึงเป็นคําควบกรัมนะคะพระพราเป็นคําควบกรัมต่อไปวาดเขียนวาดเขียนวอดวาดขอเยนอเขียนวาดเขียนมีวอเวนอยู่ด้วยแต่ว่าวอเวนในที่นี้ไม่ใช่คำควบกรัมอยู่หน้าสุดเลยหน้าสุดเลยก็จะต้องเป็น พยัญชนะต้นนะคะวอลวนที World ่ครูกําลังชี้อยู่คือพยัญชนะต้นผสมสระสะกดด้วยมาตราไม่กดเพราะฉะนั้นคํานี้นะคะไม่มีตุไม่ม,ม,มีอักษรควบกลั่มเพราะฉะนั้นคํานี้ไม่ใช่คําควบกลั่านะคะต่อไปปรับปรุงบรออะบอปรับมีพยัญชนะต้นสองตัวก็คือปอรอ ปอรออุงอปรุงมีแพนชนะต้นสองตัวก็คือปอรอแสดงว่าคำนี้คือคำควบก,กรัมนะคะต่อไปคำต่อไปภาคเพียนพออากภาคพอเอยนอเพียนภาคเพียนไม่มีรอเรือรอลิงและก็วอแหวนเลยมีรอเรืออีกตัวหนึ่งอ่ะที่คำว่าเพียนแต่ว่ารอเรือหน้าที่นี้ไม่ใช่คำ ไม่ใช่อักษรควบกรัมนะคะแต่เป็นตัวสะกดของคาว่าเพียนนะคะซึ่งรอเรือก็เป็นตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กลน,นะคะต่อไปคาต่อไป,ออไปครุคราครุคราขอรออุครูมีเพชชนะต้นสองัวก็คือขอรอขอรออัครามีเพชชนะต้นสองัวก็คือขอไข่ควบรอเรือเหมือนกันเพราะฉะนั้นคํานี้ก็เป็นคําควบกรัมนะคะ เดี๋ยวเรามาทวนกันอีกครั้งคำที่เป็นคำพวกกล้ำมีคำว่าอะไรบ้างนะคะซึ่งเป็นคําที่ว่าครูจะพูดต่อไปนี้ก็คือคําพวกกล้ำแท้ทั้งหมดเลยนะคะก็คือคําว่ากราบคําว่าวาดคําว่าพระพรากคําว่าปรับปรุงคําว่าครุขระนะคะคำเหล่านี้เป็นคําควบกล้แท้ทั้งหมดเลย เพราะเวลาเราอ่านออกเสียงเราจะออกเสียงพยัญชนะต้นทั้งสองตัวนะคะต่อไปเรามาดูคำเหล่านี้กันบ้างนะคำเหล่านี้มีทั้งคำควบกล้ำแท้และคำควบกล้ำไม่แท้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคำไหนเป็นคำควบกล้ำแท้และคำไหนเป็นคำควบกล้ำไม่แท้บ้างนะคะอย่างเช่นเมื่อกี้ที่ครูบอกไปแล้วว่าถ้าคำควบกล้ำไม่แท้เนี่ยจะเป็นพวก ท้าทหารควบด้วยรอเรือสอเสควบด้วยรอเรือจอจางควบด้วยรอเรือเนี่ยจะเป็นคำพวกกล้ำไม่แท้ทั้งหมดเลยพวกสอเสือควบรอเรืออะไรด้วยนะคะอ่าเรามาดูกันเริ่มจากคําว่าจริงจริงเวลาครูอ่านครูไม่ได้อ่านว่าจริงแต่ครูอ่านว่าจริงจออีงอจริงไปเลยเพราะฉะนั้นคำนี้เป็นคำควบกล้ำไม แท้เวลาออกอ่านออกเสียงเราจะไม่ออกเสียงพยัญชนะควบกลั้นตัวที่2นั่นก็คือรอเรือนั่นเองนะคะเวลาเราเขียนเราต้องเขียนรอเรือแต่ว่าเราอ่านเราอ่านว่าจริงไปได้เลยนะคะต่อไป in นซีนักเรียนสังเกตที่คำว่าซีอินซี อ n นอินซอีซีครูไม่ได้อ่านออกเสียงรอเรือใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นคําว่าอินซีก็เป็นคำาัววกล้าไม่แท้นั่นเองต่อไปคาต่อไปคือคําว่าขวายคว้าคําว่าควายคว้าคําว่าขวายคว้าขวอยขวายขวายไม่ขวอยขววขววอาคว้าคว้าไม่โทรคว้าขวายคว้าครูออกเสียง ตัวควบใช่ไหมคะก็ือวเหวนเพราะฉะนั้นคําว่าควายควาเป็นคําควบกล้าแท้นั่นเองนะคะต่อไปคําว่ากลองกรลอองอกรองกรองไหมถูกกลองครูไม่ได้อ่าน่กกล้องครูอ่าน่กกลองนะคะครูอ่านนากลองครูไม่ได้อ่าน่กกล้องเพราะฉะนั้นนักเรียนสังเกตไหมว่าครูอ่านออกเสียงลอลิงด้วยซึ่งเป็นตัวอักษรควบกล้า เพราะฉะนั้นคำว่ากล้องเป็นคำควบแท้นะคะต่อไปคำว่าครูครูอ่านออกเสียงว่าครูครอูครูครูอ่านออกเสียงรอเรือไปด้วยเพราะฉะนั้นคำว่าครูก็เป็นคำควบแถ้นะคะต่อไปคำต่อไปคือคำว่าโปรดโปรดครูออกเสียงรอเรือชัดเจนไหมคะเพราะฉะนั้นคำว่าโปรดก็เป็นคำควบ แท้นั่นเองต่อไปคําว่าเศรษฐีเศรษฐีซอยดอเศษทอยีธีครูไม่ได้อ่านออกเสียงรอเรียเพราะฉะนั้นคําว่าเศรษฐีก็เป็นคําพวกไม่แท้นะคะต่อไปคําสุดท้ายเปรี้ยวเปรี้ยว ครูอ่านว่าเปรี้ยวใช่ไหมคะออกเสียงรอเรือชัดเจนเลยปอรอยเยวเปรี้ยวเปรี้ยวไมมถูกเปรี้ยวแสดงว่าคำว่าเปรี้ยวก็เป็นคำควบแท้นั่นเองเนี่ยคะ่ะที่ครูพูดนะเมื่อกี้นะคะก็คือเฉลยถ้าเกิดว่านักเรียนจะไม่ได้ก็ดูอีกทีนะคะ คำว่าจริงเป็นคำควบกล้ำไม่แท้คำว่ายินรีย์เป็นคำควบกล้ำไม่แท้อ่าดูไปเรื่อยๆนะคะสําหรับวันนี้นะคะครูก็ได้อธิบายมาพอสมควรแล้วนะคะถ้าเกิดว่านักเรียนอ่าไม่เข้าใจตรงไหนนะคะให้นักเรียนย้อนกลับไปดูคลิปที่ครูพูดที่ผ่านมาเมื่อกี้ะคะ่ะดูซ้ำๆหลายรอบก็ได้นะคะดูเสร็จให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะแล้วก็ ส่งครูในเวลา20.10นานทีนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ